จริงๆไม่ได้แบบอยากทำหน้าที่นี้ครับแต่โดนบังคับ คือเวลาคุณภรรยาอยากได้อะไรไม่พูดกับสามีครับพี่ทันหนูว่า อันนี้นะนะพี่นะนะ
ดูตัวอย่างต้นไม้
ตรงประเด็นมากครับ ต้นนี้เลยก็ได้
ต้นนี้
ต้น
ไปดูได้ดีกว่า
จามจุรี
ปกติแล้วอ่ะเขาล้อมเอาจากบ้านชาวบ้าน
ครับ
ค่าล้อมน่าจะประมาณ500ค่ารถขนอีก1,000ไม่เกิน
ครับ
1,500ครับ
รวมกัน 1,500
เท่าไหร่ครับคุณนานา
12,000
ทำไมมันราคาเป็นแบบ
มันผิดราคา
10 เท่าขนาดนั้นน่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใจร้อนหรือว่าอะไรทำไม
ใช่ใช่
เพราะว่าเราอะอยากได้ร่มเงาคือตอนมาต้องบอกต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวไม่มีเลยพี่ธันบอกว่าจามจุลีมันโตเร็ว เสร็จ จามจุลีโตเร็วพอคำเขาบอกจามจุลีโตเร็วก็มาแบบโตเลยแล้วเป็นไงล่ะมันก็ยิ่งโตเร็วขึ้นไปอีก
ใช่
ก็เลย
แต่
นี่โตได้เยอะนะ
1,500กับ 15,000
มันคือจามจุลีโกหยาด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมีต้นไหนที่มันผิดราคาเลยไหม
อันไหน
ที่มันแบบ
ที่คุณสงสัย
ที่มันหนักเลย
ว่าไป
ไม่มันไม่ได้ส่งเพราะไปคือยังไม่รู้แบบยังไม่รู้ใช่ไหมก็เป็นไปเลือกต้นไม้ที่สวนต้นไม้
สักที่หนึ่งแล้วกัน
ได้3ต้นจ่ายไป
300,000
จ่ายไป
300,000
ต้นอะไร
โอ้โห
เฮ้ยมันมีโอกาสไปได้เพราะว่าคุณอาจจะเลือกต้นที่สวย
มะกอกเหรอ
ต้นนี้
ไหนต้นไหน
ต้นนี้ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ต้นที่
No this one นี่
I know this one 1 2แล้วก็3ไง
ไม่ใช่ข้างหน้าบ้าน
เห็นไหมเห็นไหมเป็นอย่างนี้เลย
ข้างหน้าบ้านใช่
เอาพี่จ๋า พี่จ๋ามาเลยมาเลยมา
พี่จ๋า
พี่จ๋า
อธิบายหน่อยดิ
มันคือต้นนี้กับต้นนั้น
อ๋อเหรอนี่ต้นอะไร
อ๋อเออ
มันคือต้นนี้ครับ
นี่คือ
ต้นอ่านว่า
อ่านภาษาไทยด้วย
จิกน้ำ
นี่
เฮ้ยจิกน้ำ
เลือกของแพงของหายากจิกน้ำ
แต่อันนี้แพงแพง
แพงครับแพง
อันนี้คือต้นมะขาม
มะขามเทศ
มะขามเทศแล้วก็
โอ้โหคุณอาร์ตเขามีความรู้เว้ย
แล้วก็มีอันนี้ครับ
โอ้ยอันนี้บิดสวยเลยมาดูนี่
อันนี้
โอ้ถ้าเกลียวอันนี้
ต้องก็รวมๆ
อันนี้ต้องตัวหนักอันนี้แพงแน่
มันมาใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหม
มันแพงไปนิดป่ะแพงไปนิด
ก็แต่ว่าเราสามารถได้ต้นไม้แบบนี้หลังจากนั้น
ชุมแสง
300,000แต่ได้ประมาณ10ต้น
เฮ้ยถามจริง
หลังจากเราใจเย็นนิดนึงแล้วเราก็จะไปเจอแบบที่ปลูกของต้นนั้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอยากได้ silver oak ก็จะไปไล่ของ silver oak อะไร
ถ้าไปถึงต้นทางมันก็จะถูก
คุณพูดตรงๆว่าเขาซื้อของในห้าง
ครับ
เข้าใจ
ไม่ได้ไปซื้อของที่
แหล่งผลิต
แหล่งผลิต
เขาเป็น F1 ไงพอคิดปุ๊บก็ต้องได้เลยก็ซัดไป300,000
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาลงแต่ละทีมันก็มีลงได้ไม่กี่ต้นก็เลยเลือกฟอร์มสวยและไอ้ร้านที่มันแบบว่าเขาจัดมานะพี่นะ
ที่เหนียวรถด้วยไงคือรถที่มาเนี่ยมาเขาบอกเฮ้ยรถยังว่างคุณนานาใส่อีกไหมเพราะรถมันมาคันใหญ่ แล้วก็ถ้ามาต้นเดียวก็ยังโล่งอะไร
เราก็เลยเติม
มาหลาย
ยังไม่จบยังมีเรื่องตู้คอนเทนเนอร์อีก ยังไงเอาเรื่องว่าตู้คอนเทนเนอร์เห็นบอก
พี่ธันวาพูดไปเลยเอาความจริงออกมา
เต็มที่เลยพี่ธันวา
บอกว่าปัญหามันเยอะมากเลย
อันไหนคือตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ไหน
ดูไม่ออกพี่ป๋อดูไม่ออกหรอก
หน้าตาดูไม่เหมือนตู้คอนเทนเนอร์
ผ่าไปผ่ามากลายเป็นอย่างนี้เลย
ไม่เรามีตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่ที่ storage ไม่ได้ใช้เพราะเราแต่ก่อนมันเป็นร้านตัดผม
เป็น barber ของเรา
ก็เลยแบบว่ามันมีอยู่แล้วแล้วเราก็เสียค่าเช่าทำไมไม่เอามาไว้ตรงนี้แล้วเราจะได้มาทำเป็นแบบ
ไอเดียคือจะเอามาตรงนี้
ครับ
แล้วยังไงทะเลาะกันเรื่องอะไรฮะ
ว่าจะหันไปทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ทะเลาะกันแค่ จะหันไปทางไหน
ไอ้นี่ตอนแรกเขาบอกเขาจะหันด้านนี้เป็นแนวนี้เป็นแนวนี้
แนวยาว
ให้นี่ออกมานี่
แล้วเขาบอกว่าเขาจะได้ขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตข้างบน ได้ขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วคนก็ดูกันตรงนี้ล้อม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 เราก็บอกว่าเฮ้ยแต่ฝั่งนั้นมันก็ไปหาภูริเพราะอีกแปลงนึงเขาไปของภูริ
อ๋อข้างๆภูริเลยเหรอ
ใช่ติดกันที่ปลูกมะละกอเนี่ยค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็คือน่าจะบิดเข้าที่เวจะบิดออกไปนู่นแต่เป็นแนวตรง แล้วสุดท้ายพี่ธันก็เลยบอกว่า สงบศึก
เดี๋ยวพี่คิดเองดีกว่า
เดี๋ยวพี่คิดเอง
เดี๋ยวนะเรื่องแค่นี้นะ
อ๋อมันมีเรื่องเล็กกว่านี้อีกครับ
นี่คุณดูดิเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเลาะรอบตู้คอนเทนเนอร์
พี่วิลลี่พูดถูก
เสียตู้มาก
คือดูไม่รู้ว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลย
แล้วอยู่
อะไรบ้างเนี่ย
เอางี้พี่มากันตั้งแต่กลางวันน่ะแล้วพี่ก็นั่งเล่นอยู่ตรงเนี้ยพี่มองไม่ออกว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยเอางี้ก่อนเลย
คือพอเถียงกันไปเถียงกันมามันก็ออกไปทีละผนังออกไปทีละผนัง จนสุดท้ายมันเป็นอย่างนี้พี่บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ตั้งเสาสี่เสา
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
มันก็ง่ายกว่านี้และถูกกว่านี้ไหม
แสดงว่าแขกที่มาที่นี่นะเขาจะเจอ story ของพวกคุณหมดเลยนะเจอต้นไม้เจอตู้คอนเทนเนอร์ที่เจ้าของทะเลาะกันน่าดูเลยทีเดียว
แต่ว่าต้องยอมรับว่าที่สวนผึ้งเนี่ยอากาศดีมาก
สุดยอดจริงๆ
แล้วมันเป็นโอโซนระดับ top ของประเทศจริงๆแล้วคุณเห็นได้เลยว่าพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่ปุ๊บอากาศเริ่มเย็นขึ้น
เย็นเลย
ตีท้ายครัว